สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพบกับซองย่าศรีกินแซ่บค่ะ มื้อนี้เสริมสวยให้น้องอิงออน วันนี้ที่โรงเรียนของน้องอิงออนมีงานค่ะ ก็เลย อ่า งานวันแม่เนาะจะไปเป็นแม่ให้นาง <laughs> เป็นทุกอย่างให้ให้นางหลานสาวจ้าหลานสาว ก็ สิ่งไหนที่เราทำทำได้เนาะก็ทำทำให้ <coughs> ทำให้นาง เออมีความสุขและสบายใจ ก็ทำ ก็ไปเป็นแม่ คนอื่นไปมีแม่ อ่า หลานไปไม่มีแม่เนาะเราก็สงสารเขาค่ะ อ่า เพราะเราก็อยู่ในจุดนี้มาตั้งแต่เด็กก็เข้าใจจิตใจดีเนาะว่า เออ แต่ แต่นางก็มีความสุขดี <laughs> เพราะว่าเราเป็นเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ให้นางเนี่ย ก็ ร้องเพลงน่าจะได้ร้องเพลง ได้ร้องเพลงวันแม่ ตอนนี้ก็อยู่ป .หก ค่ะ อยู่ป .หก แต่ตัวใหญ่มาก <laughs> อ่ะยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อยจิอุ้ยกินหลาย กินหลายมาตั้งแต่น้อย กินหลาย เอออ่า มักกินน้ำเนาะไปเล่นกับหมู่นี่ต้องมีน้ำมีน้ำไปค่ะ ถักเปียให้แน่ว่าซั่นว่า เออ ก็ทำให้นางทำให้นางค่ะ ก็สู้ๆกันไปบนเส้นทางของชีวิต โลกสวยด้วยใจเรา <laughs> อืม ก็กลับมาเปิดร้าน เปิดร้าน อีกที